รีโมทแล้วก็ รีโมทตัวนี้เป็นไมโครโฟนด้วย แล้วก็จะเป็น mouse pad ด้วยนะคะสามารถเลื่อนได้เป็น touch
ค่ะ
อันนี้สามารถสั่งได้เป็น voice control นะคะ ก็สามารถจดจำใบหน้าได้ถึง แปด ใบหน้าด้วยกัน ก็คือเวลาเข้า Skype หรือ Facebook สามารถเอ่อสามารถจดจำใบหน้าได้สแกนหน้าเอาอะค่ะ แล้วก็มันจะ login ให้เลย แปด คนหน้าใครหน้ามัน login ใคร login มันเลยค่ะ ค่ะ Smart Interaction
แล้วส่วนช่องต่างๆนี่คือเราเราเป็นช่องจากอะไรช่องจากไหนบ้างอะ
เคเบิลนะคะ
ใช่
ต่อสายเคเบิลนะคะต่อสายเคเบิลปุ๊บเขาก็จะเข้าจูนให้เลยจูนจูน auto ค่ะ
อ๋อใช้แบบเคเบิล ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวจอนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้ ห้าสิบห้า นิ้วอยู่เอ่ออยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท เป็นขนาดกลางค่ะ มีสามไซส์ด้วยกัน
อืม
สี่สิบหก นิ้ว ห้าสิบห้า นิ้ว แล้วก็ หกสิบ นิ้วใหญ่สุดค่ะ
แล้วก็ใช้กับตัวเคเบิลไหนก็ได้เหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะต่อเคเบิลแล้วก็
อ๋อ
ต่อเข้าไปเลย ใช้เสียงสั่งได้พูด next เขาก็เปลี่ยนให้เลยค่ะ
ค่ะ